มีคนขอคลิปแชงฟ้าผมมานานมาก กลุ่มวันพีชปฏิรัตที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100% จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นะครับและคลิปนี้ผมจะมาทำ gameplay แบบ full gameplay เลยนะครับผมสำหรับแชงฟ้านะครับผมนะเป็นเหรียญ3ฟี่วานโนะนั่นเองนะแล้วก็ sub 161นั่นเองนะครับได้ทั้งหมด6 แท็กเลยนะก็อันนี้ขอบคุณน้องชายในเรือที่น่ารักมากๆนะครับผมยืมแชงฟ้าเพราะว่าไอ้ที่หลังของผมมันทำไม่ได้นะครับผมเลเวลแค่80เท่านั้นเองนะเดี๋ยวมาดูความสนุกของคลิปนี้กันนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครแอบเล่นยากนะแต่ว่าในยุคของ S Snake เนี่ยผมเขาจะมี passive หนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมคือถ้าเกิดเขาโดนสถานะนะครับเขาจะ buff def นะครับผมนะ 70% นะผมจำไม่ผิดนะครับทำให้เขาถึกมากๆเลยทีเดียว นะโอเด้งนะครับตัวเก่าเหมือนกันจัดไป step การเล่นของผมนะผมก็จะเล่นเป็นสไตล์ก็เรียกว่าแถว2รอ skill หนักๆเลยนะครับเพราะตัวนี้เดินบวกก็ต้องมี stack นะครับเล่นยากนิดนึงนะโอเคเอาแล้วครับผมยึดชมินไป skill 1ต้องแม่นๆนี่โดนไปก่อนนะครับผม ปาดทีนึงนะ โคโนเซนโซสักรอบได้ไหมตีหน้าเลยอุ้ยเกือบนะครับโอ้โหเขาเปลี่ยนสีพอดีเมื่อกี้เกือบแหกเกือบแหกโอเคเคาน์เตอร์ไปทีนึงแน่ บางคนบอกพี่เคาน์เตอร์แม่นๆยังไงดีผมอย่างนี้เลยครับผมถ้า1-1เนี่ยผมว่าผมเคาน์เตอร์ไม่แม่นหรอกเพราะว่าศัตรูเขาจะดักทางได้เว้ยผมก็เลยใช้จังหวะโดนรุมเนี่ยแหละแบบจังหวะเขาเรียกว่า เข้ามารุมหรือว่าศัตรูกำลังตีมั่วๆอยู่นะผมเข้าไปเคาน์เตอร์แหกหมด <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผมมาเลยเอาเฮ้ยติดสันไปเลยนะเนี่ยเขาจะ buff def นะครับผมมันจะถึกนะ คือเอเซเนก็ตีเราไม่ตายเว้ยแต่เราจะไปตายพวกตัวอื่นมากกว่านะครับพวกนิกะอะไรงี้นะ โอเคเอาละครับปาดไปเลยแน่เรียบร้อยฉันมาหยุดสงคราม เวลาปาดแตกนี่ได้ stack แล้วมันโอ้โหรู้สึกว่ามันเรามีพลังนะ โอเคเนี่ยครับผมจังหวะโคโนเซนโซเห็นไหมเนี่ยผมจะใช้จังหวะที่เหมือนกับว่าเข้าไปแล้วเพื่อนมันเข้าไปพอดีนะอุติดหินติดหินแต่ติดมาติดหินมันจะถึกนะ อ้าวสวยดิโอ้โหแต่ว่าเรา skill ไปแล้วนะครับผมแหม stack ที่มีหายเลย น้องงูดันเรานะมานี่เอาติดมึนนะครับเรียบร้อยเอาสวยดิอย่างนี้ขอ stack เลยสวย เอาละฮะตอนนี้ skill 2มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวระวังนะปาดทมินไม่ได้นะโอ้โห40,000เอาละฮะไอ้คิสลอนี่น่าจะได้อยู่นะโอ้โหโดนไม่โดนตัดเลือดนะครับ โอเคเนี่ยโคโนเซนโซเรียบร้อยเก็บไป2 <laughs> เห็นไหมฮะนี่แหละครับผมจังหวะแบบชุลมุนนะเคาน์เตอร์เลย ไม่ต้องคิดเยอะครับผมแต่ว่าผมพยายามไม่เดี่ยวนะพยายามไม่1-1นะครับผม1-1ผมสู้ไม่ได้นะตัวละครมันตกยุคไปหน่อยนะครับ โหเมื่อกี้จังหวะโคตรสวย เอาละฮะนี่เนี่ยครับผมเล่นแถว2มันจะมิติการมองมันจะง่ายนะครับผมมันจะง่ายคือตัวมันเล่นยากแต่ว่ามิติการมองผมมันจะมองง่ายครับเอ้ยโดนลดบัฟเลยปะท้อนี่30,000เรียบร้อย โคโนเซนโซไปทีนึงไม่ได้นะ เอาละฮะโอ้โหแม่มันรักล้มอยู่เนี่ยมาตีเอสเน็กได้อยู่นะไม่ตายนะ อุ้ยกระเด็นออกมานะครับผมไม่เป็นไรโอเคแมตช์แรกน่าจะชนะไปนะครับ โอ้โหจบไปแล้วนะแต้ม 7,000 เลยทีเดียวนะครับผมโอเคคลิปนี้เป็นแบบ full gameplay ไปชมกันเลยครับ
เว็บ ZOMBIERUSH เว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทลุ้นรับไอดีดองเพชรมากถึง 5,000 เพชรเลยทีเดียว เข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ
บอกเลยว่า gameplay นี้นะผมเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมต่อสู้กับ ท่านเซฟขาแดงทุยนะโอ้โหแม่งบูตันแล้วนะครับผมมาทำฉายานะแม่งสุดยอดจริงๆยึดสมินไปก่อนไม่เป็นไรเราไม่กลัวนะครับผมฝั่งนู้นก็ไม่ได้ตึงสักเท่าไหร่นี่มีอาคาด้วยนะครับผมนะ มาเลยปาดไปทีนึงอุ้ย skill มันซ้อนกันนะครับเมื่อกี้มันเลย perfect โอเคดอทมินเนี่ยผมตีสองจังหวะตีสองจังหวะไปเบาๆโอ้โหโดนไม่ล้มนะโคโนเซนโซนี่ไงจังหวะมั่วๆชุลมุนนะเข้าไปโคโนเซนโซเลยครับผมชิวๆโอเคติดไฟนะครับติดไฟนี่เราเห็นไหมเดดบัฟเดฟนะครับผม นะจาบาก็มาเหอะอะไรเงี้ยนี่โอ้โหท่านเซฟขาแดงขอบคุณมาก นะครับผมจะเล่นเป็นแนวแถว2หลักๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหม แบบเราแถว2เก็บ stack เอานะครับคือตัวละครเก่าๆเนี่ยมันต้องเล่นอย่างนี้แหละบางตัวอย่างเงี้ยพวก skill ระยะไกลเนี่ยผมว่าถ้ามี stack แบบเนี้ยเล่นแนวทางแบบนี้ค่อนข้างดีนะสำหรับผมนะครับผมเผื่อใครจำและนำไปใช้ได้นะครับแต่ว่าตัวมันเล่นยากนะครับบอกเลย ปาดไปทีนึงเก็บไปหนึ่งเห็นไหมโอ้โหได้เลยผมกี้โดนไปกี่ลูกวะโคตรแรง โคโนเซนโซว่าไปแล้วดอทมินเหรออย่างแม่เกือบหลับนะครับผมเกือบหลับแต่กลับมาได้ สวยติดปูด ฆ่ามันฆ่ามัน นะครับเมื่อกี้บิ๊กมัมถ้ามันช็อตเรานี่แตกเลยนะ <laughs> นะครับโอ้โหศัตรูมันมาหลอยบ้านนะครับโอเคไหมผมก็ยังแบบ เล่นแนวหลังเลยนะครับผมตัวนี้มันไม่เหมือนแชงเขียวนะที่แบบเล่นแนวหน้าได้บางจังหวะนะครับตัวนี้มัน <laughs> ยอมรับเลยนะคลิปอาจจะแบบประมาณว่าไม่ได้บูเยอะนะเน้นเคาน์เตอร์หนักๆโอเคจังหวะปาดไปทีนึงเอ้ยไม่แตกนะครับถ้าจังหวะนี้ไม่แตกนี่ไม่ได้ stack นะ เฮ้ยหินมาช่วยพอดีโอเคเอ้ยตีนิกะโอ้โหโคโนหูเก็บ2เลยนะครับผมเคาน์เตอร์อีกแล้วเห็นไหมจังหวะชุลมุนนะเคาน์เตอร์แม่นๆเลยนะครับ ถอยใช่ไหมพอผมดันปุ๊บเนี่ยได้ stack ปุ๊บผมถอย stack ปุ๊บผมถอยนี่คุณดูไหมก็จะเล่นประมาณนี้อันนี้เป็นสไตล์การเล่นเลยนะครับผมที่ผมเชื่อว่าตัวเก่าหรือว่าตัวเน้นแถว2พวกอันเบอร์อะไรเงี้ยเล่นประมาณนี้นะครับเล่นได้เล่นได้โอ้โหทำเป็นเล่นไปนะโอเคโอ้โหตายหมดแล้ว ระวังระวังลงไปนะที่พื้นก่อนนะครับปาดไปทีนึงเก็บ2เห็นไหมโอ้โหเนี่ยครับผมเล่นสไตล์แถว2อะแบบเล่นนอกวงสายตาศัตรูนะครับผมไม่ให้เขารู้ว่าเรากำลังจะปาดเข้าไปนั่นเองนะ <laughs> โคตรลาดเลยนะแสบลาดเพื่อน เดี๋ยวเวลา20วินะครับมาดูกันโอ้โหบิ๊กมัมมันบ้าเลือดแล้วมันบ้าเลือดแล้วมันเปลี่ยนเป็นวิ่งแล้วนะแต่มันไม่ดูเอสเน็กเลยโคโนเซนโซเรียบร้อยนะมันเห็นไหมจังหวะนะครับผมโอ้โหเขาทำนี่คือแม่นมาก คือไม่ต้องแบบไปเสี่ยง1-1เคาน์เตอร์เลยนะนี่เคาน์เตอร์จะมาอีกแล้วเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนเคาน์เตอร์สู้ไม่ทันเลยแล้วเกิดอีกรอบหนึ่งนะผมนะเกือบได้โอเคเดี๋ยวไปพบกับ gameplay ต่อไปบอกเลยว่าโคตรมันเลยนะ เอาละครับ gameplay ที่3นะครับผมช่วงนี้ตัวละครแปลกๆเยอะนะฮะก็นี่แหละฝั่งตรงข้ามนี่แม่งโป๊ป่ะนะฮะตกใจบิ๊กมัมเหรียญอะไรก็ไม่รู้นะเวล60เอาละฮะหาจังหวะนิดนึงโอเค เดี๋ยวเรารอศัตรูเลือดน้อยๆนะครับเราจะปาเข้าไปเลยนะฮะเดี๋ยวเรายึดธงก่อนโอเคยึดทมินไปทีหนึ่งเรียบร้อยนะครับอย่างที่บอกนะเคาน์เตอร์แม่นๆนะครับผมหาจังหวะเคาน์เตอร์ผมพยายามจะไม่แบบ PVP 1-1 นะครับนอกจากว่าผมจะมี stack เยอะนะฮะอาจจะฆ่าได้ไง สวยโอเคปาดไปทีนึง นี่ครับผมโอ้โหล้ม2เลยดอทมินมานี่ขอ stack ก่อน1ตัวครับผมโอ้ยโดนปาดอะ ปาดไปทีนึงนะครับโคโนเซนโซอย่า ดวดขาวก็โดนได้นะครับผมทิ้งตรงเลยนะผมไม่เข้าไปกันแล้วกันให้ตัวละคร burst damage เข้าไปกันนะครับ เอาดีครับเราจะดึงไปไหนฮะดึงแล้วหนีดึงแล้วหนีอย่างนั้นเหรอขอ stack ขอ stack ขอ stack ได้ไหมจ๊ะขอ stack โอ้โหไม่ได้นะครับผมโอเคเอ้ยโคโนเซนโซไปได้นะครับผมเกือบติด ติดสันนะครับผมชอบจำผิดนะติดสันติดหิน <laughs> โอเคเดี๋ยวรอแตกนิดนึงมาแล้วรอจังหวะนิดนึงโอเค เนี่ยผมเล่นแถวสองแล้วก็ปาดไปเลยโอ้โหเรียบร้อยเห็นไหมครับ ต้องเล่นระยะนิดหนึ่งนะตัวนี้เล่นก็ยังถูกใจเคาน์เตอร์ไปทีแชงรู้เลยตายหมดโอ้โหแชงเขียวนะผมจังหวะเคาน์เตอร์ไม่ดูตามม้าตาเรือ ไม่ไงได้เลือดมาก่อนนะแม่แต่ไม่ตายนะครับผมมันเลย cooldown ช้าหนวดขาวต้องเสร็จเราหนวดขาวต้องเสร็จเราเดี๋ยวก่อนโอ้โหนิดเดียว skill สองลงมาไม่ทันนะเห็นไหมครับเสร็จแล้วปุ๊บผมก็กลับเข้าที่ฮะประจำการผมจะไม่ได้แบบว่าเดินเข้าไปบวกธงกันธงอะไรเยอะแยะนะครับผมเพราะว่ามันตายง่ายไง นะครับเล่นแบบนี้ก็ทำให้แชงฟ้าก็บางจังหวะก็กลับมาเล่นได้อยู่นะฮะ เอาละครับหาจังหวะนิดนึงโอเค เดี๋ยวเรา slow ไหมดูดีๆแล้วก็ปาดทำไมเรียบโอ้โหแต่ว่าโดนเอสเน็กแม่มันกว้างไปหน่อยนะโอ้โหงี้ stack เราหายเลยครับ stack เราหายเรียบร้อยฮะ ทำอะไรจ๊ะโคโนเซนโซไปทีโอ้โหตึงจัดนะครับเมื่อกี้ตึงจัดนะ skill หนึ่ง cooldown เร็วมากนะครับเร็วมาก โอเคดึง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 สวยเรียบร้อยเอ้ยหนวดขาวมานี่ครับผมต้องสังเกตนิดนึงนะเล่นตัวนี้ต้องช่างสังเกตนิดนึง โอเคโอ้โหโรเจอร์มาไม่ทันนะครับไม่ทันนะครับโอเคโคโนเซนโซไปก็เรียบร้อยนะฮะแต่ว่าธงเราอาจจะตามคืนยากนิดนึงนะเขามีโล่3นะครับผมสวัสดีครับโรเจอร์ ละครับแล้วก็ปาดไปทีนึงโอ้โหไม่ตายนะครับกันตายเด้งรอ skill เนี่ยครับโอ้ยงี้เล่นยากแล้วเล่นยากแล้วเพราะว่าเราไม่มี สายวิ่งนะโอ้โหจบแล้วนะครับสวัสดีครับหนวดขาวหนวดขาวได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะขอผิวผิวตายด้วยโอ้โหไม่ตายเนี่ย stack หมดนะครับผมไปปาดเอสเด็กข้อเสียของสายหมัดในยุคนี้เลยนะ อะไรโรเจอร์โอ้โหไม่ทันครับตานี้แต่ว่าแต้มก็ถือว่ายังใช้ได้นะ 7,400 เลยทีเดียวโอเคไปพบกับ gameplay สุดท้ายกันเลย
ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้
เอาละครับเกมสุดท้ายกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับผมอยู่กับแชงฟ้าเนี่ยครับตอนนี้เขามีโอ้โหมีโอเด้งด้วยนะเห็นไหมเล่นแล้วก็จังหวะปาดชมินไปที่เรียบร้อยผมโอเด้งพูดปุ๊บตายเลยโอ้นะโอเด้งอยู่นอกธงครับเมื่อกี้จังหวะเขาพลาดนะยึดชมินเดี๋ยวปลามาพอดีนะครับผมถอยก่อนเนี่ยครับผมเสร็จแล้วผมก็จับเขาเรียกว่าเนี่ยครับผมพยายาม เล่นโอ้โหเคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับจังหวะเมื่อกี้ผมพลาดนะดอทออกมาก่อน ไม่ดีแล้วนะครับผมหูโดนเหยียบทีเกือบตายนะแชงฟ้าไม่ถึกเลย โดนสีเขียวหนักไปหน่อยนะครับผมโอเคเนี่ยเสร็จแล้วผมก็ประจำตำแหน่งครับผมรอ skill นะครับไม่ต้องรีบนะเพราะว่าเวลาเราฆ่าได้เนี่ยมันจะได้ทั้งเลือดทั้งอะไรเลยนะครับผมทั้ง stack โอเคเห็นจังหวะสวยเรียบร้อยผมปาดนิกะตายนะที่เหยียบเราเมื่อกี้นะ โอเด้งแต่เราไม่เข้านะครับไม่เข้าเพราะว่าโอเด้งเราสู้ยากนะครับมันอยู่ในมันอมตะนะ โอเคติดหินไปก่อนติดสั่นนะไม่ใช่ติดหิน โอเคโอ้โหแชงนะครับผม โอเคเราดอกเข้าไปครับมันน่าจะลมลันนะหาจังหวะเนี่ยเคาน์เตอร์แม่นๆเรียบร้อยโอ้โหโดนเลยนะครับผมโอ้โหแหกหมดแล้วเขามีโอเด้ง2ตัวนะครับถอยก่อนถอยก่อนเห็นไหมฮะแชงฟ้าไอ้แชงเขียวก็โดนเรานะฮะ อ้าวยังไงแล้วก็โอ้โหปาดผิดนะครับผมไม่โดนมัน warp ไงเมื่อกี้ <laughs> มัน warp เคาน์เตอร์ไปก่อนอุ้ยเคาน์เตอร์ว้าวไปแล้วนะครับผม ถอยก่อนถอยก่อนเสร็จแล้วแล้วก็ประจำตำแหน่งฮะถอยก่อน โอ้โหมีทั้งป่าทั้งอะไรธงกลางนะไม่กันนะกันไม่ได้นะครับผมกันไม่ได้เป็นหน้าที่สายโล่ไปนะครับเดี๋ยวเรามาพลิกเกมตอนหลังแล้วกันรอ skill นิดนึงนะครับตัวนี้ถ้าไม่มี skill อย่าห้าวนะฮะเข้าไปห้าวนี่ตุยนะโอ้เสียธงไม่เป็นไรครับผมยอมไปนี่ไงเก็บเลยเล่นนอกธงทำไม เห็นไหม skill 2ใกล้ได้แล้วครับผมอ้าวเพื่อนเก็บหมดสวยอย่างนี้นะฮะเรียบร้อยนะฝั่งเราโหนิกะแม่งเล่นได้ทุกยุคนะครับใครแบบปั้นนี่ผมบอกเลยนิกะนี่แม่งสุดจริง โอเคแชงเขียวมาอีกแล้วนะฮะแชงเขียวเดี๋ยวเราก็รอรอยเอาเรียบร้อยหรือเปล่าหูแชงเขียวยังตาย <laughs> แม่นี่มันตึงจริงๆนะนี่บอสแมปแล้วนะครับผมเราเก็บแตกไว้เยอะดอทมินสวยนะครับตีเอาออกกันโอเคได้เลยโคโนเซนโซไปปึ้ม <laughs> หลบไม่ได้นะแม่ดอทไปแล้วนะครับผมโรเจอร์ คือผมตีให้เขาแบบเด้งเลือดก่อนไงแล้วก็ค่อยโคโนเซนโซนะโอ้โห เลือดเหลือหนึ่งอีกแล้วนิกะนะโอเคเดี๋ยวเราไปโคโนเซนมาไม่ทันปะโถมันจะเคาน์เตอร์ทำไมนี่ศัตรูไปตีเคาน์เตอร์นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับเหลือ10วินะก็ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมพบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวร่ำลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับเมโลเมโลนี่ไงโอ้โห มันมากนะคลิปนี้